ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ คุณวิกรมกรมดิษฐ์กับผม จะชวนกูรูผู้รอบรู้ด้านต่างๆ เพื่อจะมาตั้งวงสนทนาวิเคราะห์สถานการณ์เรื่องในประเทศและต่างประเทศที่คนไทยควรสนใจครับ แน่นอนสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าวคราวเรื่องแผนฟื้นฟูของการบินไทย วันนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างค่อนข้างชัดเจน และผู้ที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะต้องทำให้แผนฟื้นฟูนี้เกิดขึ้นจริงจังครับ คุณชาญศิลป์ตรีนุชกร ซึ่งเป็น CEO หรือว่าที่เขาเรียกว่า DD ของการบินไทย วันนี้เราจึงชวนคุณชาญศิลป์กลับมาเล่าให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ คุณวิกรมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเรื่องไทยอินเตอร์ มันเป็นเรื่องของสังคมไทยเป็นเรื่องของประเทศ
ครับ
วันนี้คุณชาญศิลป์เป็นกัปตัน ช่วย แก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็เลยชวนคุณ เนี่ยหลังจากเอาก่อนที่เราสัมภาษณ์กันแล้วเนี่ย
ครับ
รู้ว่าคุณชาญศิลป์จากตอนที่เราสัมภาษณ์ จะมาดูแล
ครับ
นะครับ
ครับ
เลย มาชวนมาพูดคุยกันสวัสดีครับคุณชาญศิลป์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณชาญศิลป์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาญศิลป์ตกลง
พี่สุทธิชัยพี่วิกรมครับ
สวัสดีครับ ครับ ตกลงตอนนี้ขั้นตอนคือศาลได้ อนุมัติแผนฟื้นฟูแล้วใช่ไหมครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
การบินไทยเนี่ยออกจากการเป็นรัฐวิสาหกิจโดยมีกองทุนวายุภักษ์มาลงทุนแล้วก็รัฐบาลถือหุ้นน้อยกว่า
อืม อืม
50% ในประมาณไตรมาสที่1ของปี
อืมอืม
63เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการยื่น ว่าขอเข้า สู่การฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม
ครับ อืม
และ 27 พฤษภาคม
อืม
ก็มีการ ให้ อยู่ในศาลนะครับแล้วก็มี automatic stay ก็คือ ไม่จ่ายเงินไม่จ่ายหนี้นะครับ
อืม ครับ
และหลังจากนั้นเสร็จปั๊บเราก็ได้ทำเอกสารเพื่อยื่นต่อศาลศาลก็นัดให้มาฟัง
อืม
คำว่าจะให้เราเป็นผู้ทำแผนหรือไม่เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม
ใช่
แล้วก็เผอิญมีผู้ที่ ได้ ยื่นคัดค้านประมาณ 1-2% จำนวน
อืม
16 คน
อืม
ก็วันที่ 20 25 สิงหาคม
อืม
จนกระทั่ง หลังจากนั้นเนี่ยศาลได้อ่านคำพิพากษานะครับเมื่อวันที่
ครับ
14 กันยายนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ ใช่
ก็ทุกอย่างเนี่ย ท่านผู้พิพากษาองค์คณะนะครับ 3 ท่านแล้วก็ได้รับฟัง
ครับ
ผู้ที่คัดค้านเนี่ย
อืม
16 รายตอนหลังเนี่ยถอนไปรู้สึกจะ4รายนะครับก็อาจจะเหลือสัก12
อืม
ราย
ครับ
ประเด็นที่มีการคัดค้านเนี่ยจะมีประเด็นแค่3เรื่อง
อืม
ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่กังวลเรื่องตั๋วเครื่องบิน
อืม
ซื้อมาแล้วจะใช้ได้หรือไม่จะขอคืนได้หรือไม่ต่างๆอีกเรื่องหนึ่งก็จะดูว่าไอ้ตัวของ
อ๋อ อืม
Royal Key Plus ที่มีเนี่ยแต้มต่างๆจะใช้ได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อืม
เราก็ตอบได้หมดนะครับในประเด็นนี้เราดูแลอยู่แล้วในฐานะลูกค้า
ครับ ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นเรื่องของผู้ทำแผนเนี่ยโดยเฉพาะบริษัทErnst
อืม
& Young เนี่ย
เอออืม
เออ
มีความสามารถหรือไม่อย่างไร
อืมอืม
ก็เป็นการเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน
อืม
เนื่องจาก Ernst & Young เนี่ยเป็นผู้ที่ มีการลงทะเบียนจดทะเบียนมี
อืม
license ในการเป็นบริษัทที่เข้ามาทำฟื้นฟูได้ตามที่ ศาลล้มละลายกลางให้ license ทำ license ไว้
ครับ
อีกประการหนึ่งเนี่ยถึงแม้ EY เนี่ยจะไม่มีความสามารถในเรื่องของ
อืม
การฟื้นฟูธุรกิจการบินแต่ว่าเราไม่ได้จ้างเขาเพื่อทำการฟื้นฟูธุรกิจไม่ได้จ้างเขาในมุมนี้เราได้จ้าง
อืม อืม
Airline Expert มาช่วยด้วยส่วนหนึ่ง
อืม อ่า
และ EY นี่ก็จะช่วยดูเรื่องเกี่ยวกับทางด้านบัญชีการเงินดูเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
APAR การเจรจากับเจ้าหนี้ต่างๆ
อืมอืม
ทำโครงสร้างต่างๆแต่เรื่องของการวางแผนในเรื่องการบินเนี่ยเราจะมี
ครับ อืม
Airline Expert นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นต่างๆเหล่านี้
ครับ
ท่านองค์คณะผู้พิพากษาก็ได้พิจารณานะครับแล้วก็ให้เราอนุมัติ
อืม อืม
นะครับเห็นตัดสินให้เราหนึ่ง เรามีหนี้สินล้มตัวจริง
ครับ
นะครับสองเรามีแนวทางที่จะฟื้นฟูได้
อืม
อืม
นะครับแต่เป็นยังเป็นแนวทางที่ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมาก
ครับอืม
นะครับ สาม หกคน
อืม
ที่เป็นลูกหนี้เสนอชื่อมา กับ EY เนี่ยถือว่ามีเป็น6คนที่ได้รับมีชื่อเสียงมีความรู้ความสามารถและสามารถทำแผนได้
ครับ อืม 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 ครับอืม
อันนี้คือสิ่งที่ศาลตัดสินให้เมื่อวันที่
อืม ครับ
14 กันยายน
กันยา อืมอืม
หลังจากนี้หลังจากศาลตัดสินแล้วเนี่ยทางด้านกรมบังคับคดีเนี่ยนะครับจะต้องไปประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม
ให้เจ้าหนี้ มาลงทะเบียน
อืม
นะครับมาแจ้งลงทะเบียนเรื่องหนี้ของตนเอง
ครับ
แต่ว่าเจ้าหนี้สามารถลงทะเบียนหนี้ตัวเองเนี่ยตอนนี้ได้แล้วที่ e-filing แต่ว่า long stop date คือจะหยุดเมื่อไหร่เนี่ย
อื ม อืม
มันต้องประมาณหลังจาก1เดือนของการประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ ครับ
สมมุติว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษา1 ตุลาเนี่ย
อืมอืม
เจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยจะมาแจ้งได้ตั้งแต่บัดนี้
ครับ
จนกระทั่งถึง1พฤศจิกาก็คือ1เดือนจะสต็อปตรงนั้น
อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นเสร็จก็จะมีการ ตรวจสอบ
อืม
แย้งหนี้เป็นหนี้จริงไม่จริงต่างๆนะครับมีการตรวจสอบหนี้
อืมอืม อืม
พอตรวจสอบเสร็จก็ ทีนี้แหละก็จะมีการเจรจาทำแผนต่างๆนะครับและเราก็จะต้องยื่นแผน
อืม
กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เมื่อยื่นแผนเสร็จ
อืม
ทีนี้แหละก็จะต้องมีการโหวตแผนแหละ
อืมอืมอืม
อืม
อืม
โหวตแผนนี่ก็น่าจะเป็นประมาณสัก ไม่ ไตรมาสปลายไตรมาส 4หรือก็ไม่ต้องต้นไตรมาส 1นะครับ
โอ้
พอแผนโหวตเสร็จก็จะต้องมีการเสนอว่าโหวตแผนเรียบร้อยแล้วใครจะเป็นผู้บริหารแผนต่อไป
อืม อืม อ่าอืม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  โหวตโหวตนี่ใครเป็นคนมีสิทธิ์โหวตมั่งเจ้าหนี้
เจ้าหนี้ครับ
เจ้าหนี้ทั้งหมดตอนนี้เจ้าหนี้รายใดได้แสดง คัดค้านอะไรแล้วหรือยังหรือว่ายังไม่ถึงจังหวะ
อ๋อยังไม่ถึงจังหวะครับยังไม่ถึงจังหวะ
อืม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 
เพราะว่าเจ้าหนี้ยังจะต้องฟังเราที่เป็นผู้เขียนแผนนะครับว่า
อืม
ครับ
แผนเราเนี่ย ดูแล้วน่าเชื่อถือแค่ไหน
อืม ครับ
จะมีโอกาสรอดไม่รอดอย่างไร
อ๋อ
อืมอืม
โครงสร้างบริษัทเป็นอย่างไรโครงสร้างพนักงาน
อืม อืม
โครงสร้างทุนโครงสร้างหนี้จะเป็นอย่างไร
อืม อืม
อืมอืมอืม
โอกาสธุรกิจเป็นอย่างไรใช่ไหมครับอืม
ครับ โอกาสธุรกิจเป็นอย่างไรใช่ครับ
อืมอืมครับ
อืม
ครับต้อง
อืมอืม
สามารถมีแผนให้กับเจ้าหนี้และผู้พิศาลท่านเห็นว่ามันมีทางรอดเขาถึงจะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ให้เราบริหารแผนฟื้นฟู
เขาถึงใช่ครับเขาถึงใส่เงินให้เราบริหาร
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นไม่
อืม
ครับ
ว่าจะเป็นเจ้าหนี้เขาก็จะสามารถที่จะ
ครับ
แปลงหนี้เป็นทุนแล้วก็ลดหนี้ให้หรือว่ายืดหนี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีกระบวนการทั้งหมดนะครับ
อืม อืม แต่ก็
ภายในเดือน2เดือนเนี่ยครับ
อืม
คุณชาญศิลป์ต้องเร่งเวลาพอสมควรเพราะว่าถ้า cash flow มาไปถึงปลายปีเท่านั้น
อ่า
ก็คือ3 เดือนเศษๆเนี่ย
โอ้
ช่วงเนี้ยจะต้องมีแผนพอแล้วก็ต้อง
เออเออ
แนวโน้มให้เจ้าหนี้ยอมเนี่ยและขณะเดียวกันก็จะต้องมีแผนธุรกิจที่จะทำให้รายได้เริ่มเข้ามา
อืมอืม
ในจังหวะที่สอดคล้องต้องกันเนี่ย
อืม
ผมก็เห็นมีที่คุณชาญศิลป์ได้พูดเอาไว้ว่าเป็นการปรับปรุง5แนวทางคือปรับโครงสร้างหนี้เจรจาเจ้าหนี้ที่คุยไปแล้ว2ปรับปรุงเส้นทางการบินและฝูงบิน
อืม
3 ปรับปรุงองค์กรและหน่วยธุรกิจที่เกี่ยวกับการบิน
ครับ
4 ปรับปรุงกลยุทธ์ด้านพาณิชย์และความสามารถในการหารายได้และ
อืม
5 ปรับปรุงโครงสร้างองค์กร
อืม
ให้กระชับ ทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับที่เป็นการบ้านหนัก
ถูกต้องเลยครับ
อืม
พี่สุทธิภัยพี่วิกรมครับ
อืม
เออ
ผมไม่ใช่ซุปเปอร์แมน
อืม อืม
แต่ว่า
เออ
ผมมีน้องๆผมมีทีม
อืม
ผมตั้งโครงการขึ้นมาว่า เป็น Survival Team
Survival เออเออใช่ถูกต้องเอารอดก่อนเอารอดก่อนใช่ไหมอืม
โอ้
โครงการนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยคน 21 คน
อืม
โอ้
อืม
อืม
วันนี้มีคนมาร่วมกับเราเป็นพันคน
อ่า
โอ้
อืมอืมอืม
และ Initiative ต่างๆที่เมื่อกี้ตามหัวข้อที่พี่วิชัยพูด
ครับ
เราจะค่อยๆสล็อตลงไป
อืมอืม
และอะไร ที่เราทำได้เลย
ครับ
อืม
เราก็จะทำเลย
อืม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 
เช่นการปรับโครงสร้างองค์กร
อืม
อืม
การลดเรื่องสวัสดิการลง
ครับ
อืมอืมอืม
การไปทำธุรกิจที่หารายได้ได้
อืมอืม
ที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมาก
อืม
อืมอืม
พวกนี้เราจะทำเลยครับ
ครับ
แต่ต้องทำโดยคนที่มีจิต รักการบินไทยและเป็นพนักงานที่มีการทุ่มเทจริงๆ
อืม อืมอืม
ใช่
อ๋อ
ถึงจะรอดได้
ใช่ใช่
เออ
แปลว่าเอานักรบ
เราจะดูยังไงเนี่ยว่าจากการเค้นหาคนการที่เราจะมีการตัดเค้กอะไรกันเนี้ยเอ๊ะเราจะดูยังไงว่าใครเขามีเงื่อนไขอย่างที่ว่า แล้วเราก็จะให้เขามาทำงานได้
อืม
โอ้ไม่ยากเลยครับพี่วิกรมผมอย่างนี้ครับ
อืม
คือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราพอรู้แล้วแหละว่าเขามาจากอาชีพไหน
อ่า
อือฮึ
ถ้าเขามาผมรับทุกอาชีพ
อืม
นะครับใน
อือฮึ
อืม
สายเรามีอาชีพที่เป็น แคเรียอยู่แล้วเช่นอาชีพกัปตัน
อือฮึ
ใช่
เช่นอาชีพลูกเรือ
อืม
อืม
เช่นอาชีพช่าง
อืมอืม
อืมอืม
เช่นอาชีพเป็นการเงิน
อืม
อาชีพ
อืม
อืม
เป็นเรื่องบุคคล
ครับ
อ๋อ
อาชีพเป็นนักกฎหมายอาชีพอะไร
ใช่
อือฮึ
เงี้ย
อืม
อือฮึ
แล้วเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นหารายได้เอาร้านค้าร้านอาหารเนี่ย
อืม ครับ
เรานิดคนหลายอาชีพมาก
อืม
ตอนจะทำร้านค้าร้านอาหารจะทำตกแต่งด้วยเก้าอี้การบินไทย
อืม
ตกแต่งด้วยโต๊ะต่างๆที่เราดีไซน์ขึ้นมาเองเนี่ยเราก็
เออ
อืม
นิดอาชีพที่เป็นช่างกับ
อืมอืมอืม
อืม
สถาปนิก
อืม
อือฮึ
พี่กรมรู้ไหมครับเรามีนักบินที่เป็น
อือฮึ
หมอผ่าตัดชั้นหนึ่งแต่เป็นนักบิน
โอ้
ใช่ใช่
โอ้
รู้จักผมรู้
เรามีนักบินที่
ใช่ใช่
เป็นสถาปนิก interior design
โอ้
อืมเออ
ดีมาก
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห
ใช่
เอ้า
เออ
เรามีนักบินที่เป็นดีเจดังเรา
เออ
เออ
มีนักบินที่ เก่งหลายด้านมาก
เออเออ
ผมคือพี่วิกรมผมพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมแค่ไฟเอาปั๊บเนี่ยโอ้โหทุกคนสมัคร
เออ
โอ้โอ้
อือ
ภัตตาคารเราเนี่ยสร้างเนรมิตกันด้วยการทาสีของพวกนักบินออกแบบโดยนักบิน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ช่างลงมาขัดพื้น
เออเห็นไหม
มาทาสีมาติดโคมไฟเอา
เออ
เยี่ยมเลย
เก้าอี้เครื่องบินมาตั้งพวก
โอ้
อืม
ช่างเครื่องเอาบันไดเครื่องบินมาช่วยกันทำประมาณ2 เดือนจบฮะ
เออเห็นไหมเออ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
นอกเหนือจากนั้นจะลงขันกันเองแสนกว่าบาทแล้วตอนหลังผมต้อง
เออ เออ
โอ้
หาเงินไปคืนเขา
<chuckles>
แล้ววันนี้เนี่ยภัตตาคารเนี่ยขายวันละหลายแสนบาท
อืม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 ้อืมอืม
โอ้โอ
ดูดิพี่กรม
อืม
เออเออ
เนี่ยอันนี้คือพลังที่เขารักการบินไทยที่เขาร่วมมือกัน
โอ้
อืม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 
อืม อืม
นี่ผมเคยคุณสุวิชัยผมเคยคุยกับคุณชาญศิลป์
ครับ
ผมเสนอไปเองอะว่าเอ๊ะทางอมตะเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
อืม
เรามีคนทำงานอยู่ในอมตะอยู่ในเมืองไทยประมาณเกือบ300,000 คน
ครับอืม
เออแล้วก็มีอยู่พันกว่าโรงงานเนี่ยยังถามเลยเหมือนกันว่าไทยอินเตอร์เนี่ยทางด้านเกี่ยวกับการตลาดก็ดีหรือการขนส่งก็ดี
อืม อืม
นะฮะทางในนิคมเราเนี่ย
อืม
มีอะไรที่จะไปช่วยสนับสนุน นะฮะหรือที่จะร่วมมือกับทางไทยอินเตอร์บ้าง
เออเออ อืม เออ
ผมว่าหน่วยงานต่างๆนะถ้าวันนี้ถ้าเรามามองไทยอินเตอร์ว่าเป็นสายการบินแห่งชาติ
อืม อืมอืมอืม
นะตัวไทยอินเตอร์เป็นตัวแทนของพวกเรานะ
ใช่
ในทั่วโลกเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดใครทำอะไรได้ นะฮะบางสิ่งบางอย่างที่ไทยอินเตอร์เขาเป็นธุรกิจที่เขาทำอยู่แล้วผมว่าเป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะที่ทำให้
อืม อืม ใช่ อืม
อันเนี้ยเขาจะได้มี cash flow ที่จะมา run
อืม อืม
ทางด้านในต้นปีหน้าเป็นต้นไป
อืมอืมอืมครับ ดังนั้นเราก็เชื่อว่าทีม
นะ
Survival Team เนี่ยจะเป็นทีมที่เป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน ที่จะนำองค์กรฝ่ามรสุมครั้งนี้ไปได้ภารกิจเขาคืออะไรทีมนี้
ทีมนี้มี3เรื่องเองครับก็คือเรื่องที่1จะหาทางลดค่าใช้จ่ายอย่างไร
ครับ อืม
จะทำให้ cost per unit เราต่ำลงได้อย่างไร
ครับอืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อันที่2ก็คือจะทำรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นอย่างไร
อ่าอันนี้ชัดเจนชัดเจนอืม
อืม
อันที่3คือจะสามารถสร้างระบบงาน ใช้ระบบงานที่คล่องขึ้นดีขึ้น
อืม อืมอืมอืม
อืม
กระฉับกระเฉงขึ้น
อืม
ตัด red tape ลง
อืม
อืม
ตัด bureaucratic ลงตัดความเป็น
อืม
อืม
somebody ลง
อื
อืมอืม
ม
ได้อย่างไร
อืม
อืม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 
อืมอืม
เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะจัดเสวนากัน bottom up ขึ้นไปขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
อืม
เราก็มีการคิดเรื่อง top down กันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าในเลเวลต่างๆกันแต่
อืมอืม
อืม
คนที่จะ drive ไปได้เนี่ยก็คือต้องมาจากเนื้อใน
ใช่
อืม
เหมือนกับแข็งเหล็กจะแข็งมันก็ต้องแข็งจากเนื้อใน
ใช่ ครับ
เออใช่
เหล็กจะหักก็ต้องหักจากสนิมเนื้อใน
ใช่
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถเอาเนื้อในเข้ามาทำได้
อืม ครับ
มันก็ทำให้เขายั่งยืนได้ครับ
อืม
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 แนวคิดตอนนี้เกี่ยวกับไทยสมายนี่จะเลิกไปเลยหรือจะทำยังไงกับไทยสมาย
ปัญหาเชิญ
จริงๆแล้วเนี่ยไทยสมายคือกับการบินไทยคือตัวคนเดียวกันเพราะว่าการบินไทยถือ
อืมอืม
100%
อืม
โอ้
แต่ที่เป็นไทยสมายเนี่ยเนื่องจากว่าจากอดีตนะครับที่เขาตั้งกันมาเกือบ10 ปีแล้วมั้ง
ครับ
ก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาไทยสมายเนี่ยมาเป็นต้นทุนที่ไม่สูง
อื
Fighting Brand
ม
เมื่อเทียบกับการบินไทย แล้วก็จะไปเป็น
อืมอืม
fighting brand กับ domestic
อืมอืม
อืมอืม
แล้ววันนี้ไทยสมาย ถ้าเกิดเราคิดถึงประเด็นเรื่องของ
อืม
ไม่ได้เอาขาดทุนเก่ามารวม
ครับ
ก็มี contribution margin ที่ดี
อืม
แล้วก็เป็นสายการบินที่
อืม
คนที่เป็นระดับกลางบนเขายอมรับนะครับเรื่องของการบริการเรื่องของการทำ
อืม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 
อืม
เรื่องของการทำ full service นะครับ
อืมอืม
อืม
full fare
ครับ
และเดี๋ยวเราก็พยายามเติมสิ่งที่เป็นการบริการที่น่ารัก
อืม
มากขึ้นเข้าไปนะครับ
อืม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 
อืมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะบิน ในประเทศแล้วก็ในภูมิภาคอินโดไชน่าเป็นหลัก
อืม อืมอืม
แล้วก็ เป็นการบริการที่ได้รับการยอมรับและก็ปลอดภัย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังรักษา
อืม
standard ที่สูงของการบินไทยอยู่ได้
ครับ
อ๋ออืมอืมอืม
ครับ ผมบินบ่อยผมบินในประเทศไทยสมายบินบ่อยแล้วก็เป็นไปอย่างที่คุณชาญศิลป์บอกคือบริการ ดีครับ
อืมอืม
เรามั่นใจแล้วก็เรื่องตรงต่อเวลาเรื่องบริการบนเครื่องดังนั้นแปลว่ายังจะคงไว้ใน
ดี อืม
รูปแบบเดิมสำหรับไทยสมายใช่ไหมครับ
อืมอืม
ครับเพราะว่าไทยสมายเป็นบริษัทต่างหาก
อืม
และได้รับการ register ได้สิทธิการบิน นะครับนักบิน
อืมอืม
ต่างๆก็ต้อง train ก็ต้องได้รับการ license ต่างๆถ้าไทยสมายก็ยังต้องบินเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็
อืม อืม
อืม
มีความสัมพันธ์กันนะครับ
ครับ
เวลาเรา วางแผนร่วมมือกัน เรื่อง connecting flight
อืม ใช่สำคัญ
อืมอืมใช่
หมายถึงก่อนโควิดเนี่ย
อืม
เวลาการบินไทยบินลำตัวกว้างจำนวนคนจำนวนผู้โดยสาร300-500คนเนี่ย
อืม ครับ
อืม
มันลงสุวรรณภูมิปั๊บ
อืม
ไทยสมายก็มารับต่อไปในต่างจังหวัด
อืมอืม
อืม อืมอืมอืม
มันจะเป็นการวางแบงค์เชื่อมโยง
เชื่อม
อืมครับ
กัน
อืมอืม
แล้วก็วางแผนจาก center กลางด้วยกัน
อืมอืม
อืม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 
แต่ในแง่ของ
นี่คุณ
ครับเชิญครับ
เชิญฮะคุณชัยเชิญคุณชาญศิลป์เนี่ยมาที่ไทยอินเตอร์แป๊บเดียวนะ
เชิญครับ
เออได้เข้าใจอะไรผมรู้สึกประทับใจนะ ไม่นึกนะว่าคนที่ขายน้ำมันเนี่ยนะ
<laughs>
จะมารู้เรื่องการนะการบินบริหารการบินได้เร็วขนาดนี้
เออ
เอ๊ะถามคุณชาญศิลป์หน่อยเถอะว่า เอ๊ะจุดแข็งของไทยอินเตอร์นะ และจุดเด่นของไทยอินเตอร์จริงๆที่คุณชาญศิลป์มาดูวันเนี้ย
อืม
ว่าเราเนี่ยต่อไปจะไปสู้ไปเรียกพระอะไรกับคนอื่นเขาเนี่ยเพราะว่า
อืม
ตอนนี้สายการบินมันเกิดขึ้นเยอะนะ
อืม
มีจุดแข็งอะไรบ้างเพราะดูรู้สึกว่าคุณชาญศิลป์ที่จะเข้าใจค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีความมั่นใจว่าไทยอินเตอร์นี่น่าจะไปได้เนี่ยมันมีจุดแข็งอะไรบ้างเอ่ย
อืม อืม
อ่ะ ผมเปรียบเทียบนะครับ
ครับ
ผมเปรียบเทียบกับ
เออ
Japan Airlines
เออเออ
อืม
ซึ่ง Japan Airlines เนี่ย ก็เป็นสายการบินที่มีปัญหาเมื่อปี
อืม อืม
2010
อืมอืมอืม
อืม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 
มีหนี้สินประมาณ 700,000 ล้าน
ครับ
โอ้
อืมอืม
ของเราเมื่อกี้ 350,000
อืมอืมอืม
เออ
แต่ว่าเรามีหนี้จริงๆที่เป็นลูกที่จะต้องจ่ายอะไรเงี้ยเกือบ 200,000
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ของเขามีคนประมาณ 50,000
อืม
อืม
ของเรามี
เออ
อืม
เออ
20,000 นะครับ
อืม
วันนี้นะเดิมเรามี 25,000 วันนี้เรามีเกือบ 20,000 นะครับ
อืม
ของเขา ลดจาก 50,000 เหลือ 30,000
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
ของเขา รัฐบาลช่วยอัดฉีดเพราะรัฐบาลเห็นว่าสายการบินของเจแปนไลน์นำนักท่องเที่ยวนางนักธุรกิจต่างๆเข้าสู่ประเทศ รัฐบาลอัดฉีดไป
อืม
350,000 ล้าน
อืม
อืม
เขากลับมากำไรเมื่อปี 17 ละ
ครับ
อืม
39,000 ล้าน
อืม
โอ้
นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเพลินเจแปนไลน์เวลาวันนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่อง red tape การลงทุนผิดพลาดจำนวนเครื่องบินต่างๆวางแผนต่างๆเนี่ยไปในจุดที่ไม่มีกำไร
อืม ครับ
นะครับการทำงานก็เป็นลักษณะ
อืม
มีแต่ cost center ไม่มี profit center อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ <chuckles> อะฮะ
<chuckles>
แล้วก็มีบริษัทในเครือมากมาย
เออ
อืมอืม
ที่ไม่โฟกัสนะครับ
อืมอืม
ตอนหลังเนี่ยเจแปนไลน์เขาก็ คนที่มาจากเคียวเซราเนี่ยเขาก็ทำโครงการ
อืม อืม
เขาเรียกอะมีบ้า
อืมอืม
มีบ้า
ก็คือไปดูแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วให้แต่ละจุดเนี่ยมี
อืม
profit center ตัวเองเลยคือทุกอย่าง
อืม
อืมอืม
ที่ทำต้องรู้ว่ามันมีกำไรหรือเปล่าต้นทุนเท่าไหร่
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการบินไทยย่ำแย่กว่าไหมไม่ย่ำแย่กว่า
อืม อืมอืม
มันขึ้นอยู่กับว่า เราต้องมองจุดแข็งเราให้ออก
อืมอืมอืม
อืมอืม
ผมมองเองนะครับผมมองเองแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
ทุกคนเริ่มยอมรับแล้วว่าเราควรจะต้อง diversify เพราะว่า
อ่า
เราเป็นธุรกิจการบินที่ไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่
เออ
เราเป็นกลางเล็กด้วยซ้ำไปจำนวนเครื่องบินที่เรา
อืม
โอ้
มี
อืม
จำนวนเครื่องบินที่คนอื่นมีเนี่ยเขามีมากกว่าเราหลายเท่าแต่
อืม อืมอืม
อืม
วันนี้สิงคโปร์แอร์ไลน์เอมิเรตส์ลุฟทันซ่าใครต่อใครเนี่ยอุ้ยผมไม่เอ่ยชื่อเขานี่ไม่รู้จะอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม เออ เออ
<chuckles>
เออ
เนื่องจากเขาใหญ่
ครับ
เออ
พอใหญ่แล้วบินไม่ได้
อืม
โอ้จุก
หนักกว่า
พี่วิกรมคิดดู
เลย
หนักกว่าอืม
จุกหนัก
จุกหนักเลยแล้ว
อืม อืม
อืม
รัฐบาลต้องช่วยเหลืออย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะรัฐบาลเยอรมันรัฐบาลสิงคโปร์
อืม
อ๋อ
อืมอืม
แต่ขณะเดียวกัน Japan Airlines Korea Airlines EVA Air ไม่เป็นไร
อืม
อืมเออเออ
อืมอืมอืม
เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ใหญ่มากแต่ขณะเดียวกันเขา
อืม
อืม
diversify ไปทำธุรกิจ cargo
อืมอืม
อืม
เขา diversify ไปทำธุรกิจ ground handling ไปทำธุรกิจการซ่อม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อืม
พอไปทำธุรกิจนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องเซิร์ฟเฉพาะสายการบินไทย
อืมทั่วไปได้ละอืม
ใครมาลงสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
เออ
ก็
อืม
ผมก็ซ่อมได้ใครมาลงสนามบิน
อืม
อืม
สุวรรณภูมิผมก็ทำ ground handling ให้เขาได้
อืมอืม
อืมอืม
ใครมาลงสุวรรณภูมิผมก็ทำอาหารให้เขาได้
อืมอืม
ครับ
เออ
อืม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 
เออ
แล้วเรื่องอาหารเรื่องโลจิสติกเนี่ยเราก็ทำนอกสนามบินก็ได้
ใช่
เออ
อย่างเช่นที่เมื่อกี้ท่านพี่วิกรมเสนอเนี่ยผม
เออ
อืม
เออเออ
ก็กำลังทำแผนอยู่
อืม
แต่ขอผมก่อนเพราะว่าผมต้องใช้เงินเหมือนกันถ้าไป
ใช่ใช่
อืม
อืมอืม
ออกไปมากแล้วมันต้องลงทุนเยอะเนี่ยผมก็ไม่มีเงินเวลานี้แต่ว่าอยู่ในแผนครับ
อืมอืมอืม ใช่
อืม
คือถ้าเกิดเราทำแผน
ใช่
door to door by
อ่า
อืม
land land by land ไป air air มา land ได้ออก sea ได้อะไรเงี้ยถ้าเราวางแผนดีเนี่ย ผมว่ามีโอกาสสูงมาก
เออ
อืมอืม
อืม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 
เพราะเราบินได้เราบินเก่งอยู่แล้วเราทำเรื่อง cargo ได้อยู่แล้ว
ใช่
อืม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 
อืม
นี่คือจุดแข็งครับอันที่สอง
ครับ
อืมอืม
แบรนด์การบินไทย
อืม
เอออืม
คนเนี่ย
อืม
มีทั้งรักทั้งชังแต่ผมคิดว่าคนรักมากกว่าเยอะ
อืม ใช่ใช่
พี่ดูเราทำอาหารมาปั๊บโอ้โหคนคิดถึงมา
ใช่
ถ่ายรูป
ใช่
พี่วิกรมเนี่ยวันนั้นเนี่ยผมลืมเดี๋ยวผมส่งให้พี่วิกรมดูนะครับวัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
นั้นเนี่ย
เออ
เออ
ปรากฏว่าซุปเปอร์คาร์ทั้งหลายลัมโบกินี่ปอร์ช
ว้าว
เออ
ต่างๆเนี่ย มากันจองมาประมาณสัก20 คันละมั้ง
ว้าว
อุ้ยอย่าง
มาจอดอยู่
เออ
นั้นเลยเหรอ
ใต้ตึกการบินไทยเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเพราะไอ้ปลาต้องโกเนี่ยนะ
มากินปลาท่องโกะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือมาทานอาหารที่
ทานอาหาร
อ๋อ
ครัวการบินไทย
ครัว
อ๋ออ๋อครัว
สำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่เขาคงมี
นะ
โอ
เพื่อนหรืออะไรสักอ้ย่างเนี่ย
ครับ
เออเออเออ
ผมก็ตกใจเลยมีพรรคพวกมาบอกผมเลยเดินไปดูถ่ายรูปกับรถพวกนี้คือไม่มี
อืม
เออ
ปัญญามีรถหรอกครับแต่ว่าไปถ่ายรูป
<laughs>
แล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยโอ้โหเราขนาดนี้
โอ้
อืม
เลยนะ
เออ
อืม
นะฮะม
โอ้เออ
ี ตรงนี้มาเดี๋ยวว่างๆผมจะถ่าย
อืม
อืม
รูปผมจะส่งไลน์ไปให้พี่กรม
เออไลน์มาให้เออเออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม good
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้ว
อืม
มันก็มีคนที่ยังชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่เพราะว่าจริงๆแล้ว60 ปีของการบินไทยเนี่ยคนที่
อืม
อืม
มีชีวิตปัจจุบันเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่มีถ้าไปเมืองนอกไม่มีใครไม่เคยนั่งการบินไทย
อืม อ่าอ่าอ่าใช่
อืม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 
ผมนี่ลูกค้าการบินไทยเลย
อืม
ถามคุณชันศิลป์นิดหนึ่งว่าตั้งแต่ที่ดูดูคุยคุยมาถึงยันตอนเนี้ยนะ
อืม
ปัญหาที่คุณชาญสิงห์คิดว่าหนักอกที่สุดนี่คืออะไร
อืม
ในการที่จะไปทำงานชิ้นนี้
อืม
อ๋อตอนนี้ก็ต้องผมว่าพนักงานเข้าใจหลายเรื่องแล้วนะครับ
อืม
อืม
ก็ตอนพนักงานก็ต้องอดทนต่อไปอีกสัก6 เดือนเนี่ย
อืม
อืม
อันที่สองเนี่ย เจ้าหนี้แหละครับ
อืม อืม
อืม
เจ้าหนี้เจ้าหนี้อืม
เจ้าหนี้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยว่าจะ
อืม อืม
ยอมในข้อเสนอผมขนาดไหนอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
อืม
แล้วก็ยอม balance กันยังไง นะครับในเดือน2
อืมอืม
เดือนข้างหน้า
อืม
อืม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 
ผมฟังนะคุณสุทธิชัย
ครับ
วันนี้เนี่ยคุณชาญศิลป์เนี่ยอย่างน้อยๆก็ผ่านงานสารพัดอย่างมาแล้ว
อืมอืม
เออแล้วก็มาเรียกว่าเป็นยี่ห้อแหละวันเนี้ย
ครับ
เออใช่ไหมแล้วก็มีแนวทาง ในการที่จะทำจะแก้ไข
อืม
ผมเชื่อว่าเจ้าหนี้เมื่อกี้ที่เราถามว่า
อืม
คนที่จะเป็นเจ้าหนี้มากที่สุดใหญ่สุดนี่คือแบงค์ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าเขาน่าจะเชื่อยี่ห้อคุณชาญศิลป์
อืม
แล้วก็สนับสนุน
เออ
ผมว่าฟังดูแล้วนะผมเนี่ยถ้าเกิดว่า พูดถึงความมั่นใจเนี่ย
อืม
ผมว่าใช้ได้เลยนะ
ครับ
เอออันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นใหม่เลยแหละนะที่ถือว่าจะมีแนวโน้มที่จะเรียกว่าแก้ไขปัญหาได้
เอาละ
นะฮะ
ก็ให้กำลังใจคุณชาญศิลป์แล้วต้องขอบคุณที่เสียสละมากู้
ดีครับ ครับ เออ
เราเรียกว่า National Flag Carrier นะครับเป็น
เออเออ
สายการบินที่ปักธงไทยไปทั่วโลกได้ดังนั้นขอให้โชคดีและขอให้กำลังใจทุกประการครับ
ใช่
ขอบพระคุณครับพยายามเต็มที่ครับพี่
ครับ ครับ ครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.